สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ่ะเรามาติดตาม บ่อเปิดใหม่ของเจ้าก้านยาวกันต่อครับ บ่อที่ว่า ขุด ล้วงจนน้ำแตกครับ ขุดไม่ได้ลึกครับ ขุดได้แค่ขนาดนี้ฮะ ดูดิฮะ น้ำเต็มเลยฮะ ซึมมาตลอด บ่อลูกนี้ก็ ประมาณสองงานได้ครับ สองงานหน่อยๆฮะ อาจจะเกินนิดๆหน่อยๆฮะ แต่ขุดความลึกได้ประมาณ เฉลี่ยแล้วก็ ที่สามเมตรครับ เสียดายมากเลย เจ้าของก็เสียดายครับ ว่า ไม่ได้ลึก ตามที่ต้องการครับ ได้ขนาดนี้ฮะแต่แกก็ขยาย เพิ่มให้ผมอีกหน่อยนึงนะบอกว่า กลัวน้ำไม่พอใช้มันขุดไม่ได้ลึก ก็เลยขยายให้มันเกินสองงานไปหน่อยฮะ ดูอาจารย์ทุยฮะ โอ้โห จัดสเนียบเลย อายุห้าสิบห้าแล้วนะ แต่สายตานี่ ยังกับวัยรุ่นอยู่เลย อ่ะวันนี้ทีมงานมันมาหกล้อดั้มมากันหกคันครับ ขาดบักต่อซูโม่ฮะติดธุระครับ เลยไม่ได้มาครับวิ่งกันหกคันครับ นี่ฝั่งนี้อาจารย์ทุยจะขุดลึก กว่าฝั่งนู้นนะเพราะอะไรต้องการอยากจะให้น้ำมันไหลมารวมที่เดียวกันครับไม่ให้มัน เท่ากันนะเดี๋ยวน้ำมันจะไป เละดินมันจะเละไปหมดให้มันซึมออกมาเห็นไหม แต่ข้างล่างเป็นแข็งนะถ้าลงไปอีกเมตรหนึ่งเจอดินแข็งครับ แต่เราก็ไม่รู้จะเอาดินเปียกๆเละๆไปขายใครครับไม่มีใครเอา เจ้าของบ่อก็ไม่เอา มันก็เลยจำเป็นได้ความลึกขนาดนี้ฮะ เอาหักมุมนะครับหักมุมนะครับ นี่ครับสองงานหน่อยๆถึงตรงนี้แหละ เจ้าการยาวเริ่มหักมุมและปิดมุมนี่แหละ จะชักอ้อมก่อนนะเพื่อให้น้ำมันซึมออกฮะ น้ำที่ซึมออกนี่คือน้ำอยู่ตรงเกาะกลางนะ นี่ รอบเดียวผมคิดว่า ดินน่าจะไม่หมด แต่ถ้ามารอบหน้าเนี่ย ผมว่าดินมันน่าจะแห้ง ลงฮะเพิ่มลงครับเพราะอะไรเพราะว่า เราจะชักร่องรอบไปนะรอบที่ขุดครับเพื่อให้ตรงกลาง ดินมันแห้งลงครับน้ำมันซึมออกดินมันแห้งฮะ งานนี้รถไถนี่ สบายเลยฮะ สบายยังไงฮะมันดันไม่ได้ดันไม่จบมันเปียก หัวหน้าแม็กก็สบายเลยงานนี้ถ้าขุดบ่อนี้นะ เนี่ยดูฮะ โอ้โหอย่างกับท่อประปาแตกเลยไหลน้ำ เสียดายครับผมก็เสียดาย มันอยู่บ่อลูกเนี้ยมันอยู่ใจกลาง ใจกลางสี่หมู่บ้านเลยนะ ไปได้สี่หมู่บ้านเลยฮะ มากกว่านั้นอีกต่างหากแต่แต่ราคาที่วิ่งอะ ไปได้สบายเลยครับทั้งสี่หมู่บ้านเลยเพราะว่ามันติดถนนใหญ่ นี่ มุมด้านนี้ก็ หมู่บ้านคนครับทางขวามือเนี่ย ด้านวิ่งแค่กิโลเดียวนะไม่ถึงกิโลครับก็หมู่บ้านหนึ่ง วิ่งมาทางซ้ายนี่ก็ อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ มันใจกลางอะแต่เสียดายที่ว่า มันขุดไม่ได้ลึกแค่นั้นเองอะ โอ้โอ้ย เดินขึ้นมาลืมไปว่าดินมันเปียกครับ โอ้ยขาจมเลย จมดินเปียกเลยผม ตรงนี้จะเดินไปได้เปล่ารู้ ค่อยๆย่องเอาฮะ อ่าเนี่ย ปิดมุมไว้นะ จานทุยปิดมุมแล้ว ชักไปถึงตรงถนนที่วิ่งออกนี่ก็ เรียบร้อยครับทีนี้ก็เหลือแต่ดิน เกาะใจกลางนี่แหละ ไม่หมดครับ ผมว่ายังไงก็ไม่หมด ต้องมาอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับน่าจะเป็นหลังสงกรานต์นะ ไม่หมดก็เหลือน้อยนะแต่ยังไงก็ ต้องมาเก็บให้เขาค่ะ บ่อที่ผมขุดค้างค้างไว้ก็ เกือบจะหมดแล้วนะ บ่อที่ขุดค้างค้างไว้ฮะเก็บเกือบจะหมดแล้ว เหลืออยู่แค่สองที่แค่นั้นเองฮะ นี่ถ้าหมดปุ๊บผมก็จะเปิดใหม่แบบนี้แหละ แล้วแต่ที่นะ แล้วแต่สถานที่ฮะ บ้านไหน มีบ่อเปิดไว้เยอะๆก็ไล่เก็บให้หมดครับ เออเหลืออีกสองที่แค่นั้นเองฮะ ที่ผมเปิดไว้ตั้งแต่เปิดเปิดฤดูกาลทำงานนี่เหลืออีกสองที่แค่นั้นเองครับที่ผมจะ ค้างเขาไว้ฮะยังเก็บไม่หมดฮะนอกนั้นผมเก็บสมุดเลย เก็บแล้วก็พร้อมที่จะเปิดใหม่มีบ่อ สำรองไว้ เหลืออยู่ครับเหลืออีกหลายที่อยู่ แต่ค่อยๆเปิดไปทีละบ่อเอาทีละบ่อเอาครับไม่เปิดไปทั่วนะ กลัวไม่เสร็จ กลัวเสียชื่อเสียง ก็เลยพยายามเอาทีละบ่อทีละบ่อ แต่บ่อไหนที่เปิดช่วงใกล้หน้าฝน ก็ต้องอธิบายเจ้าของเขาฟังว่ามันเข้าใกล้หน้าฝนแล้วนะ ถ้าไม่เสร็จนี่จะให้เปิดไหมถ้าให้เปิดก็เปิดนะเปิดบ่อใหม่ถ้าไม่ ว่ายังไม่เอาเอาปีหน้าก็ไม่ว่ากันครับปีหน้าค่อยเปิดบ่อใหม่ นี่ต้องเคลียร์ให้มันขาดนะ เนี่ย สวยอยู่นะ หน้าดินเลยนะ แต่มันเปียกแค่นั้นเองฮะติตรงที่ว่าเปียกแค่นั้นเองฮะ เออ สิ้นเดือนนี้ บวชลูกชายนะ อาจารย์ทุยฮะ บอกว่าขอหยุด สามสี่ วันครับบวชลูกชายสิ้นเดือนนี้ สงสัยวันนั้นผมคงจะได้ ได้ฟ้อน ได้ลำอยู่หน้านาคแน่วันนั้น บวชลูกชายฮะสิ้นเดือนนี้ อ่ะอนุโมทนาบุญด้วยครับอาจารย์ทุย ช่วงนี้ก็ทำงานไปก่อน นู่นแหละใกล้ๆสิ้นเดือนบอกขอหยุดสามวันบวชลูกชาย วันนั้นผมก็คงจะน่าได้น่าจะได้ลำหน้าหน้าครับ ถ้าฟิวไม่ขาดก่อนนะ <laughs> ถ้ายังไม่ตึงก็คงยังไม่ได้ลำแต่ถ้าตึงแล้วคงได้ได้ลำ อ่ะนี่ฮะเปียกเลยฮะ แต่ไม่ใช่ดินสมองนะ ต้องดูให้ออกเลยครับว่ามันเป็นดินสมองไม่สมอง ไม่สมองนะแต่ข้างล่างแข็งอยู่แค่ชั้นนี้มันเปียกเองฮะ เหลือเวลาอีกแค่ เจ็ดแปดวันนะ ทีมงานบุญรอดก็ จะหยุดแล้วครับจอดครับ เข้าเทศกาลสงกรานต์ครับ ไม่ทำนะ ผมไม่ทำงานช่วงเทศกาลนะ ได้ไม่คุ้มเสีย เกิดอุบัติเหตุมานี่ ซวยฮะ ซวยเบิ้ลสองเลยนะ ไหนจะเสี่ยงอุบัติเหตุไหนจะเสี่ยงไหนจะเสี่ยงความรำคาญให้กับชาวบ้านอีก จอดครับผมจอดทุกปีฮะ พักนี่ เกือบอาทิตย์หนึ่งเลยนะ ช่วงสงกรานต์เนี่ยผมจะจอดอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์เลย ประมาณอย่างต่ำก็ห้าวันครับอย่างมากก็เจ็ดวันครับ ให้ลูกน้องได้พักผ่อนกันเอาแบบให้เล่นน้ำให้เต็มที่กันเลย ช่วงนี้ก็เหลือเวลาแค่ อาทิตย์เดียวฮะเจ็ดแปดวันครับ ก็ได้จอดแล้ว ดีนะที่มันยังวิ่งได้ฮะ ทีแรกผมคิดในใจว่าโอ้ตายเลย ถ้าวิ่งได้ก็วิ่งแบบหนืดๆ แต่ผลสุดท้ายวิ่งได้สบายฮะ เออเพราะว่าหน้าดินมันแข็ง หน้าดินมันแข็งอยู่ฮะ จะลงไปเมตรเดียวนี่เจอดินเปียกเลยเห็นไหม โอ้โห ยังกระโจกนะฮะ <laughs> ยังกระโจกเลยฮะ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปครับ เนื่องจากว่าติดธุระ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูกัน วันนี้ว่างก็เลย แวะมาแป๊บหนึ่งฮะ ให้เห็นการทำงานของเจ้าก้านยาวครับ บ่อเดิมครับ บ่อเปิดใหม่ ที่ขุดไม่ได้ลึกและเจอน้ำครับ อ่ะ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะ ที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด ดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่า สวัสดีครับ